ถ้าใครนะครับที่เคยได้โทรคุยปรึกษากับผมนะครับหรือเข้ามาดูตัวอย่างงานที่ร้านนะครับจะรู้เลยว่าผมเป็นคนที่ไม่โฆษณาขายของนะครับผมไม่เคยมานั่งพูดนะครับว่าตัวนั้นดีแบบนั้นตัวนี้ดีแบบนี้แต่ผมจะชี้ให้เห็นว่าบริการหลังการขายของร้าน Autospa เราให้การดูแลอย่างไรนะครับแล้วก็ด้านหลังอ้ำตรงนี้แล้วก็งานในร้านวันนี้ครับให้เป็นบทพิสูจน์เลยนะครับว่าทำไมร้าน Autospa ถึงมีลูกค้าเยอะนะครับเปรียบเทียบอันนี้ก่อนนี่คือรถของคุณนัทนะครับ ซี เอช อาร์ คันนี้แล้วก็คันนี้เป็น Civic ของลูกค้าใหม่นะครับของคุณนัทเนี่ยเราดูแลมาจนครบห้าปีแล้วอันนี้คือสภาพที่เราดูแลมาตลอดนะสมัยนั้นยังไม่มีกราฟีนด้วยนะครับเป็นเซรามิกธรรมดาเนี่ยผ่านการดูแลบริการหลังการขายตามที่อ้ำเคยทำเนื้อหาไปเลยว่าเราดูแลแบบไหนอย่างไรบ้างคันนี้คือระยะเวลาที่เราดูแลมาห้าปีส่วนคันนี้ทำไปปีหกหกเดือนสองดูแลกันมาปีครึ่งเทียบผลงานดูครับระหว่างรถปีครึ่งกับรถห้าปีความงามแทบไม่ต่างกันเลยนะครับแล้วก็มินิคันนี้ก็เป็นรถใหม่ครับก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งปีแล้วที่เราดูแลกันมาเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าสามคันนี้ความงามเขาแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับแล้วก็ยังมีคันอื่นๆอีกนะครับที่เข้ามา service หลังการขายของเราในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Tesla Mercedes-Benz Civic นะครับแล้วก็รถใหม่ก็คือ บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม คันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณต้อมมากๆเลยก็เป็นโชว์รูมรถมือสอง Wisdom นะครับอยู่ที่ศรีนครินทร์กรุงเทพเลยเขาบอกว่าถ้าจะดูแลรถมาเชียงใหม่ต้องร้าน Autospa เท่านั้นโอ้โหต้องขอบคุณมากๆเลยที่ชื่อเสียงเราดังไปถึงนู่นเลยนะแล้วก็เนี่ยแหละครับหัวใจของความเงางามที่อ้ำพูดมาตลอดนะครับว่ารถคุณจะสวยเหมือนวันแรกได้หรือไม่เนี่ยเนี่ยแหละครับอ้ำจะฝากให้ลูกค้ากลับไปคิดเอาเองนะครับว่ากราฟีนที่อยู่เมืองไทยมาไม่เกินสองปีเนี่ยที่เขาบอกว่าเคลือบแล้วจะเงางามได้เจ็ดปีเนี่ยกับงานบริการหลังการขายที่อ้ำดูแลลูกค้าแบบนี้มาเนี่ยแบบไหนจะทำให้รถเงางามได้นานกว่ากันฝากไว้ให้คิดครับ